สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เปิดคลิปแม่หมูขึ้นมา พอกับเจลอตเตอรี่เลยนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
บู๊ยมื้อนี้
ฮะ
สดใสทั้งวัน
โอ้ยคือเก่าแม่หมู
เป็นจังใดเจ
ฮะ
คักบ่
ไข่อยู่
<laughs>
ไข่จักหน่อยแม่หมู
โอ้ยเนาะจากนครพนมนะคะคุณผู้ชม
จะเสียบ่
ให้ศูนย์ห้ามาห้าศูนย์นะคะ
อัน
ให้ลักเจ็ดมาแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเจเนาะ
เมียน เมียน
มาทั้งสองหลักเลย
อันแต่ว่าเจหันเขาว่าโอ้ยให้เขาเนี่ยสงสาร เอฟ ซี เนาะมันบ่เข้าเนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่เข้าแล้วเจอ่อนโลดดิย่านมันนั่นแบบว่าเดี๋ยวตน
จ้ะได้เฮกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมได้เฮหน่อยๆ
หน่อยๆสิเว้าสู่ฟังเขาเจ้ายังบ่ทันได้ฉลองอยู่แม่หมู
<laughs> จ้ะ แม่นบ่เจ
อันเจโทรไป อืมเจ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 
แปดกับหา
อ่าก่อนสิมาเฮ็ดแนวกินนี่ก่อนสิเข้ามาไปซื้อแนวกินนี่เพิ่นโทรมา
ค่ะ แม่นบ่เจ
ก็เลยสอเพิ่น
จ้ะ
โอ้ยเสียงสลองกันอยู่แต่เฮ็ดดีๆนะเด้อก็เลยว่าจั่งซี้เจว่า
จ้ะ เอาค่ะผู้ชม
มา
ก็จะ
สวัสดียามเย็นครับตะวิน
ตามต่อเนาะเจ
ตามต่อ
ค่ะ
สวัสดีกวย
มื้อนี้ได้หยังกินแลงเจ
เอาเจ๊สิย่างหมูแหม่
ไอ้ตะโก้
ย่างหมู
ใส่หลักมันเรียนเป็นคุณระบอ
พุ่นน่ะเสียงบ่าวเฒ่ามาแล้วค่ะ
ข่อยข่อยบ่ได้เฮ็ดยากเด้แม่หมู
นั่นไปหอดบ้านต้มไอ้เต้าหู้
จ้ะ วิธีใส่ข้าวแบบเจลอตเตอรี่
มันสุกบ่ล่ะ
นะนะครับจะพามาถามเจเพิ่นมาจากนครพนมเพิ่นเป็นจังได
อืมงามสุก
สุกอยู่บ่
สุก
เออเพิ่นได้โชคเพิ่นได้
แม่นบ่
แม่หมู
หมาน
น้อ
ก็บอกของซัน
กันบ่ นะครับ
ย้านบ่สุกเนาะ
โอ้
เฮ้ยเจ๊เป็นยังไงเดี๋ยวนี้
พอดีใส่เขาอ่าใส่เขาแบบรวดเร็วนี่ท่านผู้ชม
บ่แบบ
แฮ่งย้านมันบ่สุกอยู่
เออ
สุก
สุกบ่ได้เจ
สุก
บ่สุกบ่บ่สุกยืงเด้
สุก
นี่นะครับ
มาแวบแวบแวบแล้วโลดบ่ยาก
ใส่เขาแบบคือแบบง่ายๆ
บ่
สบายเจสไตล์เจ
บ่ต้องอิหยังมากมาย
บ่ต้อง
เออ
สุก
อ่าสุกมันบ่เจ
สุกค่ะ
บ่แม่นกินแล้วยืงเด้เจ
บ่
เอออืมเอาเจแล้วใส่เขาก่อนท่านผู้ชม
เรียบร้อย
อ่าจะพามาถามโอ้นะครับ
ไปแล้วค่ะ
ก่อนได้หาเนื้อจับในหาผ่าจับนะเจ
บ่อุ้ยท่าเพิ่นยกหัวแหม
อู้คุณน่ะคล่องแคล่วอีดี
มื้อนี้รู้สึกว่าจะคล่องแคล่วกว่าคุมื้อเลย
เจ๊กเฮ็ดเลย
สวัสดี สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัส่ดีค่ะ
อา
จ้ะ
เออเจเราได้ฟอนท่านผู้ชมหัวจะได้ฟอน
เอ้า พอได้ซี มได้ซีมหัวจะได้ซีม
อ่า อ่าผู้ใดได้โชคน้ำเพิ่นได้บ่เจเออได้โชคน้ำ
พอแต่ว่า
ฮะ
พอแต่ว่าหาสุละฟ้อนเกี่ยวกันอยู่
เออจาก เอาเมนูหยังเจมื้อนี่
เจ๊บ่เคย เอ้าสิย่างคอหมูย่างกับส้มตำ
ข้อหมูอีกแล้ว
บักฮุงย่ำแล้วนี่เตรียมเครื่องบักกอกกับอันนี้ล่ะเฮ็ดง่ายๆมื้อนี้
อืม อ่า คอหมูย่าง
บ่ได้ผัดค่ะ
เออ
กับข้าวฮ้อนๆเฮานี่ล่ะเอาเถอะ
เอา เจมาพี่ไกลๆดู ผมคือส่งฟูดเอาพี่
อะก็ฟูแล้วเนาะ
อันนี้โยกนี่ก็ได้
อย่ามาหยับมาหาแม่หมูหลายจะไปหาบ้าเฒ่าพู้น
ยับมาทางบ้าเทาพี่บ้าเทาจะเฮ็ดรูปให้งามๆ
อืม
เออเอฟ
บ่แล้ว
ซี ทั้งมา
ฮะ
ชอบจังเลยบ่าวเท่าทำรูปเจ๊แต่ละรูปสวยงามมากเลย
อดอดสาเบิ่งเอาคนจังสิล่ะ
อ่า ที่สำคัญงามที่ใจนะเจ
แม่น
เออนะครับถึงรูปจะ บ่าวเฒ่าก็เฮ็ดให้รูป
พุ่น
บ่าวเฒ่าธรรมชาติท่านผู้ชม
นั่นเทียอันเอฟที่ว่าอ้าปากอยู่
เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าทำรูปเจ๊สวยๆหน่อย ท่านผู้ชมนะครับเอาแบบธรรมชาตินี่แหละ
ก็บ่เป็นหยังเจ๊ก็มักม่วนเด้
ให้เบิ่งที่ ให้เบิ่งที่จิตใจพอได้หัวบ่เจ๊
แม่น พอได้หัวได้หยังไปเฮาบ่มีลูกมีหลานเนาะเฮาก็แซวกันไปจังซั่นแหละเนาะ
เอฟ ซี ก็พอได้หัวเพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่าอยู่ดิเจ๊
ฮะ
บ่าวเฒ่าชอบแกล้งเจ๊ท่านดูแต่ละรูปซิว่าท่าน หารูปเจ๊สวยๆขึ้นปกหน่อยท่าน นี่ละท่านผู้ชม
บ่เป็นหยังเจ๊ก็มักม่วนเด้
เอา เจ๊โซ่เพิ่นนะ จากนครพนมท่านผู้ชมนะครับ แอบ เหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เจ็ดเพิ่นก็มาอยู่เนาะเจเนาะโอ้ยผันมาเจ็ดเจ็ด
มา
ข้ามเจ็ดเจ็ด
มึงดู
เออเจ็ดหกไปเจ็ดเก้า
ฟันกระตุงเนาะ
นะครับเมื่อเช้าเพิ่นย้ำเก้ากับศูนย์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์เพิ่นเน้นศูนย์สาม
ค่ะ
มาศูนย์ห้า
ค่ะ
มาหาศูนย์
แม่น
นะครับเข่าสองงวดเว้นงวดหนึ่งแล้วก็กลับมาเข่าอีก
แม่นค่ะ ค่ะทางญาติบ่เข้าอยู่
อ่า อ่า
ตกใจหมด
โอ้
อืม
บ่ได้ซิมซั่นดอก
เป็นยังไงโทรไปถามเพิ่นทั้งปุระบ่เจ
บ่บ่าวเฒ่าเอ่อช่วงเว้นเพิ่นก็ฉลองกันก่อนเจ๊สิมาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็โทรมาพอดี
ช่วงเว้นหรือช่วงคำ
ฮะ
ช่วงเว้นหรือช่วงคำ
ช่วงค่ำนี่แหมเขาเจ้าฉลอง
บ่ สลองกันอืม
จังว่าเจ๊ว่าอู้ อยู่นี่มันบ่ได้มันได้แต่พอน้ำจิ้มเจ๊วาจั่งซี้เนาะแม่หมู
แม่นเด้อ
เออ
ได้แต่พอได้ซื้อน้ำจิ้ม
เฮ็ดน้อยๆ
เจ
กับนิดนี่ล่ะ
เออเจเพิ่นจะไอ ติดไปบ่หลายลอตเตอรี่บ่าวเฒ่ากะ
บ่
เอ้ยถ้าธรรมดาเจไปมึงเลยบ่าวเฒ่าน่าจะสั่งเอาแผงไอ้น้องไส้มานำเนาะ
มีบ่าวเฒ่า
หาศูนย์ศูนย์หาเจแล้วก็ว่าอยู่เอาเพิ่มเพราะว่าซั่น
ก็ถามอยู่
เพราะว่าแผงเจแผงน้อยมีอย่างละหาใบหาชุด
ค่ะค่ะ
เออก็โชคดี
สองสองหนึ่งของเจนั่น
บ่าวเฒ่านี่แล้ว เหล็กน้ำผีหยิบ
เอาเริ่มใส่อีกแล้ว
เจเป็นจังได หมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อเหล็ก
เบิดแล้ว
หมดแล้วเหล็กน้ำผีแม่นคักอีหลี
ค่ะค่ะค่ะ
หยิบตัวไหนมาตัวนั้น
ค่ะ
หยิบตั้งแต่เก้าหาหาเก้ากับหาศูนย์ศูนย์หาตั้งแต่ตองวด แม่นของเพิ่นเดียว
สิว่าฟัง
หมดตั้งแต่เปิดแผง ถูกตั้งแต่เปิดแผงเลย
ข้าเจ้า บ่ถือสลัก
บ่ถูกแต่เสาหัว
ป๊าด
จากนครพนม
เจ๊จนอ่อนซ่อนบัดท่าตัวได้แต่น้ำจิ้ม
อ่าปาด
อ่าบัดท่าตัวได้แต่น้ำจิ้ม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ถูกแต่เสาหัวติ
ฟังแต่ว่า
เออ
ฟังแต่ว่าบ่อันโอ้ยทางผีเจได้แต่น้ำจิ้มเจบ่มีทุนเจบ่า
อ่า
เจบ่มีทุน
อ่าโอ้โทรไปหาเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นบอกมาไปล่ะ
บอกมาและเด้เบาเท่า
บอกมาแล้วบ่
บอกมาสองตัว
ตึกวิ่งบ่
ค่ะ
นะครับจากนครพนมท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นจะให้ออกออกปุ๊บก็จะให้ต่องวดเลยปั๊บ
ให้มาแล้วเดี๋ยวนี้ให้มาแล้ว แมน
จับครูจังจังถาถามเพิ่นบืนเนาะแม่นบ่เจ้เพิ่นมาบ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
มืออื่นแต่เพิ่นให้มาสองตัว
ค่ะ
อ่า
เก้ากับแปด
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 โอ้โฮ <laughs> สองคนนี่ก็ได้
เก้ากับแปด
แมน
เลขเด่นท่านผู้ชมเพิ่นเด่นตัวใดละแปดกับเก้าเก้ากับแปด
อืม
เก้า
เด่นเก้าอีกแล้ว
เก้าหน้าเก้าหลังเพิ่นว่า
อ่าเอา
บู
เพิ่นว่า
๊ย
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นหัว ว่าซั่น
เออโอ้เพิ่นดีใจเออเออ
อือเพิ่นหัวสะอุกสะอุ่ยคือหยังนี่
เอออืม
จนว่าโอ๊ยเจ๊ได้แต่น้ำจิ้มซั่นดอกเจ๊บ่มีทุนซั่นดอก
เออ เออ
เอาสู้ไปนี่ละเจ๊เพิ่นได้วางสิค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่า
อ่า นะครับ ยังรอว่าเพิ่นจะจับคู่ตัวใดแล้วเพิ่นจะเน้นให้บ่าวเฒ่าเอาลอตเตอรี่ตัวใดใครอยู่ที่เจงวดที่แล้วเพิ่นเน้นให้บ่าวเฒ่าเอาเก้าหากับหนึ่งเจ็ด
แมน แมน
บ่าวเฒ่าเลยว่า
ฝืน
ฝืนเจสั่งเจเอาเก้าหาหาเก้ากับ หาศูนย์ศูนย์หาเด้อสนอก
ค่ะ
เอาเลขประจำกับของนี่แหละเพราะว่าที่สั่ง บ่าวเฒ่าฝันได้ตั้งแต่ตองวดแล้วหาศูนย์นะท่านผู้ชม
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิคำนวณมื้ออื่นสิบอกให้แน่นอนเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนก่อนหลังหวยออกได้จากนั้นเพิ่นก็มาเฮ็ดจังเพิ่นจังไปฉลองเพิ่นก็เลยโทรมาบอกเจ้
อืม อืม อืม
เก้ากับแปด
เขาจะว่าบ่ถูกแต่ยังโอเจ
นักหัว
บ่ถูกแต่ลักหัว
แม่นเขาเจ้าเล่นในในเซตเซตตามชุดเก้าตัวเก้าชุดนี่ล่ะ
โอ้ สุดสุดไอ้สุดติดเก้าสุดติดเจ็ดสุดติดศูนย์
แม่น แม่น
แล้วก็ติดศูนย์มาตัวเจาะแล้วนี่เนาะ
แม่น
ศูนย์สามศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ด
แม่น แม่นศูนย์สามศูนย์ห้า
เขาเจ้าให้เด่นติดหลักเก้ากับหลักศูนย์
ค่ะ ค่ะแม่น
โอ้เขาเจ้า เจาะเขาเจ้าเจาะศูนย์สามศูนย์ห้าก็มาหาศูนย์เนาะ
แม่น ค่ะ
จังว่าถือใจ
เขาเจ้าก็สิได้อยู่แหละเพราะว่าบางนึงเขาเจ้าพลาดเด้
จ้ะ
อืม
บางนึงเขาเจ้าพลาด
นะครับแล้วก็ เลขที่เขาไปงานบวงสรวงกับเขาของเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เลขไอ้ที่ไอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษที่ปู
แม่น
ปูเพิ่นเขียนให้ไว้อะห้าห้าศูนย์เนาะที่ว่าเถาว่าตรงกันกับเลขเพิ่นกับเขา
จ้ะ
แม่นซึ่งมันเข้ากับอันท้ายรถ
ของเพิ่นที่ห้าศูนย์ ท้ายรถบ่าวเฒ่า
เราเราสิไปเบิ่ง
แล้วก็เขาที่บ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่าฝันตั้งแต่ตรงงวดคุณท่านผู้ชมฝันว่ารถ
แม่น
รถหายแล้วก็ศ
แม่นู
นย์คักศูนย์ให้กับของ
รถเพิ่นห้าห้าศูนย์เนาะ
จังไดคือไป คือไปจอดบนนั่นจำมั่งจอดรถบ่ได้ในความฝันนั่นน่ะ
อืมแม่น
บาดมาฝัน เมื่อคืนนี่ ฝันว่าพุดมีแตาผู้เฒ่ายืนยกมือเพิ่นห้องว่าเก่าแตว่าสี่ไปใส่ รถ
ค่ะ
เอ่อสี่ไปใส่รถ
ค่ะ
ระบาดคอนสิแจ้งน่ะฝันดีใจคักได้
แม่น
ได้ได้ควายตัวบักใหญ่โอ้ยตัวใหญ่คักทั้งดีใจเออแต่
<laughs> นั่นแหละโชคตัวนั้น
เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ย
โชคตัวคันฝันเห็น
เจ้าเจ้าจะถูกแล้ว อืมเจ้าจะได้โชคแล้วท่าน
แม่นแต่ว่าจักสิตัวใดแม่นบ่
อืมแมนเขาจะว่าเจ้าเจ้า
จ้ะ
โชค
จะได้โชคแล้วท่าน
นานๆเจอ
ฝันว่าได้ควายตัวบักใหญ่ท่านผู้ชมจูงดีใจบัดก็คิดหลายน้ำจะไปเลี้ยงไสสะดอก
แม่น
อืมได้ปาดทั้งดีใจทั้งคิดน้ำ
<chuckles> บ่มีหม้องเลี้ยง
จักสิไปเลี้ยงไสมันบ่มีหม้องเลี้ยงในบ้านเฮา
เออในความฝันปาด คอนสิแจ้งมาฝันคักฝันเนี่ย เออเอาเจเจย่าง คอหมูย่าง
จะย่างค่ะ ค่ะ
นะครับที่จริงว่ามันอยากจะกินอะไรสดร้อนๆแต่ว่ามีว่าเป็นหยังนะ
มือใหม่เฮาจังกิน
มืออื่นนะมืออื่น
ร้อนร้อนก็มีแต่ข้าวจี่เท่านั้นแหล้ว
มือมืออื่นจังไป มืออื่น
กันบ่กี้เข้า
อยากจะสดร้อนๆไหมจะไม่กีเขายังไง นะครับเดี๋ยวมือ <laughs> กินจี้แต่เขาก็ออกเลี้ยงเท่านั้นท่านผู้ชม
อันนั้นก็ต้มข้าว
เออ
บอดี้แอดมินสิมันออกห่างเบิด
<laughs>
เออ
เลยเด้เดี๋ยวนี้
เอานะครับท่านผู้ชม มี เอฟซี เพิ่นว่าได้โชคนำเพิ่นว่าเพิ่นอยากติดต่อบ่าวเฒ่าจังได
มันแก่
นะครับ add ไลน์มากก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้านะครับผมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับจากนครพนมเพิ่นว่าโอ้ถือหลายทั้งผุนบ่ถูกแต่ไอ้ลักหัว
หัว
อ่าเจเพิ่นว่า
เจ้าอันพอดีโทรหาเจ้เพิ่นเลยเจ้ไปก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาเจอกันว่าซั่น
อ่านะครับจับคู่จังรอดนะครับพรุ่งนี้ท่านผู้ชมเพิ่นจะให้ต่อเลยล่ะเพิ่นจะให้แบบนี้ให้เลขเด่นมากแล้วก็จับคู่ให้
ค่ะแม่น
นะครับแล้วเพิ่นก็จะบอกว่าให้บ่าวเฒ่าหยิบลอตเตอรี่ตัวใด นะครับเพิ่นให้เด่นเก้ากับแปดมานะครับวิ่งเก้ากับแปดเด่นที่เก้า
ค่ะ ค่ะ แม่น
นะครับเก้าจะมาอีกบ่
ไฟอ่อนๆก่อน
นับงวดเมื่อกี้เก้าว่ามาเด้
จะมางวดนี้ล่ะ <chuckles>
ขันศูนย์มาเนาะ เออเพิ่นมาหลักศูนย์เอานะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม จากนครพนมนะครับผม
นี่ล่ะเพิ่นให้มาจังซี่ล่ะ
อ่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสัญจรนะครับ
ค่ะ
อ่างวดที่จะถึงนี่สัญจรที่พังงา
สัญจรเด้
นะครับผม อ่าสัญจร
อืม
สัญจร
อ่างวดหน้าสัญจรท่านผู้ชมนะครับเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่งมาก่อนครับเด่นเก้ากับแปด
ฮ้อน
นะครับจับคู่รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจับคู่รอพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้ย่ำแรงที่เก่าแหละเนาะเจเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าย่ำมื้อเช้าอ่ะ
ขวบเก้าของมื้อนี้ล่ะ
หาย่ำมื้อเช้าหาเจแล้วยากหรือจังได
แม่น แม่นต้องไปเคลียร์นั่นนี่นั่น
นะครับ แล้ววันเนี่ย วันไหนก็จะได้ไปงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นแต่เช้า
เออแม่นสิบแปด
วันที่เก้ากับแปดมาเจ
เก้ากับแปดเด่นที่เก้า
เด่นที่เก้านะครับงวดหน้าสัญจรที่พังงาท่านผู้ชมนะครับสัญจรหวยสัญจร นะครับ เจแล้วกำลังย่างข้อหมูย่างเอาเดี๋ยวจะไม่กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะสมตำน้ำ
นะครับขอบ ขอบคุณจากนครพนมแต่มันเพิ่นจิตใจดีท่านผู้ชมเพิ่นให้โดยที่บ่ได้
แมน
หวังอีหยังเพิ่นให้ด้วยใจ
แมนค่ะ
นะครับธรรมดาเพิ่นว่าคันบ่ถูกก็บ่ต้องลงเพิ่นบอกเจมาบอกบ่าวเฒ่าว่าบ่ลงก็บ่เป็นหยังเด้อเพิ่นก็ให้เจสุงวดที่เก่าให้มาไว้เบิ่ง
แมน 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 เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าหยังเพิ่นบ่เป็นหยัง
อ่า อ่าบ่อ่า บ่ได้เรียกร้องหยังท่านผู้ชม
อืม
นะครับขอบคุณจากนครพนมขอบคุณเจลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจค่ะ
เดี๋ยวถ้าอุ้มกองเขาเด้อนี่แม่หมู
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ